สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาม้ง ภาษาสเปน และก็ภาษาอังกฤษภายในห้องครัวนะคะ
นะคะคำแรกคือคำว่าโต๊ะค่ะ โต๊ะภาษาอังกฤษนะคะคำว่า table table
โต๊ะภาษาสเปนเขาเรียกว่า mesa mesa
ภาษาม้งเรียกว่า ต้อ ต้อ
คำที่สองนะครับ เก้าอี้ครับ
เก้าอี้ภาษาอังกฤษนะคะคำว่า chair chair
เก้าอี้ภาษาสเปนเขาเรียกว่า silla silla
เก้าอี้ภาษาม้งเรียกว่า จ้ง จ้ง
ที่สามนะคะคำว่าจานค่ะ คำว่าจานภาษาอังกฤษนะคะ pail pail
จานภาษาสเปนเขาเรียกว่า el plato el plato
จานภาษาม้งเรียกว่า ตาย ตาย
คำที่สี่นะครับ ถ้วย
คำว่าถ้วยภาษาอังกฤษนะคะ cup cup
ภาษาสเปนเขาเรียกว่า el bol el bol
ถ้วยภาษาม้งเรียกว่า ไตโต๊ะ ไตโต๊ะ
คำที่ห้านะคะคำว่าตู้เย็นค่ะ refrigerator refrigerator
ตู้เย็นภาษาสเปนเขาเรียกว่า enfrigerador enfrigerador
ซึ่งภาษาม้งไม่มีชื่อเรียกค่ะ
คำที่หกนะครับคำว่าหน้าต่าง
เอาใหม่คำที่หกภาษาอังกฤษนะคะ หน้าต่าง window window
หน้าต่างภาษาสเปนเขาเรียกว่า ventana ventana
หน้าต่างภาษาม้งเรียกว่า ขอใจ ขอใจ
คำที่เจ็ดนะคะคำว่าหลอดไฟค่ะ คำที่เจ็ดภาษาอังกฤษนะคะ light bulb light bulb
หลอดไฟภาษาสเปนเขาเรียกว่า bombilla bombilla
หลอดไฟ ซึ่งภาษาม้งไม่มีชื่อเรียกค่ะ
คำที่แปดนะครับคำว่าแจกัน
คำที่แปดภาษาอังกฤษนะคะ แจกัน
ผ้าม่านภาษาจีนนะครับ
bed
ช่วงเลี่ยง
bed
ช่วงเลี่ยง
แจกันภาษาสเปนเขาเรียกว่า Jarrón Jarrón
แจกัน ซึ่งภาษาม้งไม่มีชื่อเรียกค่ะ
คำที่เก้านะคะคำว่าตู้เก็บจานค่ะ คำที่เก้าภาษาอังกฤษนะคะ dish cabinet dish cabinet
ตู้เก็บจานภาษาสเปนเขาเรียกว่า Armario para plato Armario para plato
ตู้เก็บจาน ภาษาม้งเรียกว่า ตู้เจาไตเดีย
คำที่สิบนะครับคำว่าเขียง
คำที่สิบนะ ภาษาอังกฤษนะคะ kitchen chamber kitchen chamber
เขียงภาษาสเปนเขาเรียกว่า La tabla de taru La tabla de taru
เขียง ภาษาม้งเรียกว่า เล่าจะ เล่าจะ
คำที่สิบเอ็ดนะคะคำว่าถังขยะค่ะ คำที่สิบเอ็ดภาษาอังกฤษนะคะ trash can trash can
ถังขยะภาษาสเปนเขาเรียกว่า El cubo de la basura El cubo de la basura
ถังขยะ ซึ่งภาษาม้งไม่มีชื่อเรียกค่ะ
คำที่สิบสองนะครับ อ่างล้างจาน
คำที่สิบสองภาษาอังกฤษนะคะ sink sink
ล้างจานภาษาสเปนเขาเรียกว่า Lavabo Lavabo
อ่างล้างจาน ภาษาม้งเรียกว่า ชาอึนจัวไตเดีย ชาอึนจัว
คำที่สิบสามนะคะคำว่าเตาแก๊สค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ เตาแก๊ส gas stove gas stove
เตาแก๊ส ภาษาสเปนเขาเรียกว่า La cocina de gas La cocina de gas
เตาแก๊ส ซึ่งภาษาม้งไม่มีชื่อเรียกค่ะ
สี่นะครับคำว่าเตาอบ
เอามานะคำที่สิบสี่ภาษาอังกฤษนะคะ oven oven
เตาอบภาษาสเปนเขาเรียกว่า Horno Horno
เตาอบ ซึ่งภาษาม้งไม่มีชื่อเรียกค่ะ
คำที่สิบห้านะคะคำว่าแก้วค่ะ glass glass
แก้ว ภาษาสเปนเขาเรียกว่า vidrio vidrio
ซึ่งภาษาม้งเรียกว่า ค้อ ค้อ
คำที่สิบหกนะครับคำว่าที่เก็บมีด
คำที่สิบหกภาษาอังกฤษนะคะ knife storage knife storage
ที่เก็บมีดภาษาสเปนเขาเรียกว่า Sujetador de cuchillo Sujetador de cuchillo
เก็บมีด ซึ่งภาษาม้งเรียกว่า ชาวจอเจีย ชาวจอเจีย
ไม่ต้องเอาใหม่แล้ว
เออได้ตัดไป
โจ้งค่ะ
โอ้ยเลย
อะไร
จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
อะไร